มาอัปเดตกันค่ะ กับเรื่องราวของน้องๆ True Academy Fantasia ซีซั่นสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ วันนี้มาดูลีลาการจีบสาวของน้องแม็ค V หก กันค่ะ
ไม่งั้นหนูจะเล่น
ซ้อมกันมาอย่างจริงจังเลยนะคะสำหรับน้องๆ True Academy Fantasia ซีซั่นสิบเอ็ด ค่ะ ในสัปดาห์ที่ เก้า กับโจทย์ละคร แต่ดูลีลาการซ้อมการแสดงของน้องแม็กในการจีบสาวที่ได้น้องเอมเนี่ยเขินกันไปเลยทีเดียวค่ะ
ตาก็ชักเบลอ ว่าเธอไป คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก ว่าเพราะแค่นี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงบอกว่ารักแค่ไหนก็ยอม เพราะแค่นี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตา
ชมน้องนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น
เอางี้แล้วกันพี่
สิบเอ็ด สดๆ ผ่านทาง
ถ้าพี่ยอมให้เบอร์เพจผมมานะ
True Vision ช่อง Reality หมายเลข เก้า และช่อง เอช ดี หมายเลขสามสามสามด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะยอมสมัครเป็นสมาชิกชมรมพี่เลย
หนึ่งหนึ่งสองสอง
ค่ะและก็แน่นอนนะคะว่าต้องไปให้กำลังใจน้องๆติดขอบเวทีกันด้วยนะคะกับรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับวันที่
ค่ะ อืม
สี่ ตุลาคมนี้ที่ฮหนึ่งศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีในเวลา สองทุ่มสิบห้า ถึง สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะคะบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย และ ห้าร้อย บาทซึ่งสามารถซื้อได้นะคะที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะซึ่งรายละเอียดนะคะสามารถติดตามได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคาน์เตอร์เซอร์วิส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเดียลอินไทย ดอท คอม รวมไปถึงที่ ออลทิคเก็ตไทยแลนด์ ดอท คอม ด้วยนะคะ
ตารางรีรันคอนเสิร์ต True เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ครั้งที่สอง วันจันทร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงนะคะ ครั้งที่สาม วันอังคาร เวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และครั้งที่สี่ วันพุธ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะก็ไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะคะมีป้ายฟงป้ายไฟไปเชียร์กันน้องๆจะได้แบบฮึดเนาะ
ใช่แล้วค่ะ มีกำลังใจเนาะ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะคะพร้อมกับข่าวจากโซอินไซด์กันด้วยนะคะวันนี้เนี่ยมีขวัญใจหนุ่มๆนะคะอย่างแทที่โซนะคะมาฝากกันด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าเพลง
อืม
Holler ของเขาเนี่ยจะได้ยอดวิวเท่าไหร่ค่ะ